ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ บรรยากาศอบอ้าวยังไงก็ไม่รู้นะครับหรือว่า จะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว ก็ขอสวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับลุงตั่น ในตอน บ่ายๆนะครับ ก็ นำสูตรวิเคราะห์หวยมาฝากเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของ หวยรัฐบาลนะครับงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ นะครับ ก็สูตรนี้ ก็ไม่เคยหลุดเลยนะครับ จะเป็นส่วน จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันครับ ครั้งที่แล้วสูตรที่ลุงตั่นให้ ก็เข้าล่างนะครับ มาเริ่มกันที่ ผลหวยนะครับ เมื่อ งวดวันที่ หนึ่ง หนึ่งกุมภานะครับ รางวัลที่หนึ่งก็คือ ล่างก็คือ เก้าสอง นะครับ ก็ เอาเลขใส่ตารางนะครับก็คือ สามตัวบนนะครับก็คือ สี่ หนึ่งหนึ่งนะครับ ก็เอา ช่องแรกนะครับ ข้ามไปหนึ่งนะครับก็มาลงที่ห้า ข้ามไปหนึ่งเป็นเจ็ด ข้ามไปหนึ่งเป็นเก้า อันนี้ เอาหนึ่งมาก่อนนะครับ ข้ามไปหนึ่ง เป็นสามข้ามไปหนึ่งเป็นห้า ข้ามไปหนึ่งเป็นเจ็ด อันนี้ข้ามไปหนึ่ง หนึ่งแล้วก็สองก่อนนะครับสอง ข้ามไปหนึ่งเป็นสี่ เป็นหกนะครับอ่าแล้วก็ ฝั่งนี้นะครับฝั่งก็คือตัวเลขที่ ไม่มีในนี้นะครับก็ก็จะมี ศูนย์ แล้วก็ แปดนะครับ มี ตัวนะครับ พี่น้อง สังเกต นะครับ ลุงตั่นเคยพูดแล้วว่า ตำแหน่งโซน โซนนี้นะครับ โดยเฉพาะข้างหน้านะครับ ช่องนี้นะครับ ไม่เคยหลุดมาสี่งวดห้างวดแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็โซนตรงกลางนะครับ อันนี้หมายถึงเลขเด่นนะครับเลขเด่นที่ได้นะครับก็จะเป็นกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้งวดที่แล้ว มีอยู่เก้าตัวเดียวนะครับ ก็ มานะครับมาล่างนะครับ งวดนี้มามีสองตัวนะครับ เรามาดู การหาผลลัพธ์นะครับจาก ตัวเลขนะครับ รางวัลที่หนึ่งกับ เลขท้ายสองตัวนะครับ คู่แรกนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ สองกับเก้า คู่ที่สอง เจ็ดกับสอง แล้วก็คู่ที่สาม สี่กับหนึ่งนะครับ ตัวนี้ตัวกลางนี้ให้บวก บวกเพิ่มอีกหนึ่งนะครับเป็นตัวแปรนะครับบวก อ่าก็จะได้ผลลัพธ์ สองเก้า ก็เป็น สิบเอ็ด อ่าสิบเอ็ดเป็นหนึ่งเป็น สอง เป็น ศูนย์ ตัวนี้เจ็ด แปดเก้าเป็นสิบ เป็นศูนย์ เป็น หนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นเก้านะครับแล้วก็ สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะครับเป็นห้า เป็น หก แล้วก็ ตัวนี้เป็นสี่ นะครับอ่าสังเกตนะครับ เลขจาก ผลลัพธ์ ของการ หาจากรางวัลที่หนึ่งกับเลขท้ายสองตัวนะครับกับเลขในตาราง ก็จะเห็นได้ว่าหนึ่งนะครับ มีหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็มีศูนย์ มีศูนย์นะครับก็แสดงว่า เลขหนึ่งเนี่ย ดังอยู่นะครับ น่าจะมาอีกนะครับ นี้ก็มาหาเลขเด่นกันนะครับ มาหาเลขเด่น นะครับ เด่น เด่นก็จะให้อยู่ที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง หก อ่าแล้วก็เก้านะครับ จับชุด จับชุดก็จะให้อยู่ที่ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง แล้วก็เก้าสองนะครับ ต่อไปสามตัว สามตัวก็จะให้อยู่ที่ หก ศูนย์ศูนย์ ห้า หนึ่งศูนย์ หก เก้าหนึ่ง แล้วก็ สี่เก้าหนึ่ง นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เห็นสูตรเห็นเลขในตารางนะครับ และแตกต่างจาก ที่ลุงจับหรือที่ลุงวาง ถ้าเห็นแตกต่างอย่างนี้นะครับก็สามารถ จับชุดเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ที่ให้ไปก็ ให้เพื่อ เป็นแนวทางในการ ตัดสินใจ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ลักษณะรูปแบบ ก็เหมือน ที่เคย ทำให้ดู ตลอดนะครับเพราะว่าสูตร ยังไม่เคยหลุดนะครับ ลักษณะก็จะเป็น รูปแบบเดิม นะครับก็อาจจะมี การวางเลข เพิ่มขึ้นลดลงก็ตามผลลัพธ์ที่ได้ นะครับ ก็ขอ ขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้การ ติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือน ในกรณีทำคลิปใหม่ๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ